สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Live and Learn Podcast และคุณอยู่กับจิรกิจ ตันเกยูน วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องความอยากรู้สำคัญกว่าความรู้ หรือ Curiosity ในยุคที่มนุษย์เกิดมาพร้อมกับการมีอินเทอร์เน็ตเป็นปัจจัย 4 ทำให้คัมภีร์สุดยอดเคล็ดวิชาหรือปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่กุมข้อมูลความรู้นั้นกลายเป็นสิ่งธรรมดา เพราะเมื่อมนุษย์ผู้ใดมีอินเทอร์เน็ตอยู่ในครอบครองการจะหามาซึ่งข้อมูลหรือความรู้ที่ต้องการนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับ เราสามารถหาความรู้ได้จากหลากหลายวิธี เช่นการพูดคุยกับคนเก่งๆ การดูหนังดีๆ การฟังพอดแคสต์ หรือการได้อ่านหนังสือดีๆสักเล่ม จากวิธีที่ได้กล่าวมาส่วนตัว ผมคิดว่าการอ่านหนังสือเป็นวิธีที่มีมิติในการเรียนรู้มากที่สุด ด้วยเหตุผลที่ว่า 1. หนังสือนั้นเป็นแหล่งความรู้ต้นทุนต่ำ พกพาสะดวก ไม่ง้ออินเทอร์เน็ตและสายชาร์จ 2. เราสามารถเรียนรู้หลักการดำเนินชีวิต หรือประสบการณ์ทั้งชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จได้ โดยแลกกับเวลาที่ใช้ในการอ่านหนังสือชีวประวัติของเขา ซึ่งจะช่วยให้เราพัฒนาแนวทางการใช้ชีวิต และประหยัดเวลาชีวิตในการลองผิดลองถูกครับ และ 3. การอ่านหนังสือจำเป็นต้องใช้เวลาและสมาธิในการอ่าน เพื่อจินตนาการ เพื่อคิดตาม และทำความเข้าใจในเนื้อหาที่ตัวหนังสืออยากจะสื่อสารออกมา ดังนั้นการอ่านจะช่วยพัฒนาทักษะการคิด วิเคราะห์ และสมาธิ ส่งผลให้ผู้อ่านได้มีโอกาส ตกผลึกทางความคิดในแต่ละบรรทัดที่อ่านได้ดีกว่าการเรียนรู้วิธีอื่น การอ่านหนังสือเป็นเพียงช่องทางการเข้าถึงความรู้รูปแบบหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ความอยากรู้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า ความรู้เป็นสิ่งที่มีอยู่รอบตัวเราครับ แต่ความอยากรู้นั้นจะทำให้ความรู้เข้ามาอยู่ในตัวของเราครับ Steve Jobs เคยกล่าวไว้ว่า Stay hungry, Stay foolish แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ
Audio Jungle.